คนยากคนจนไม่มีสิทธิ์เข้า
อย่าเพิ่งแอบดูนะคะตื่นเต้นไหมคะ
ป้าคะ ค่ะ หนูว่าแต่หนูไม่เสนอหน้าเข้าไป
ตื่นเต้นนะคะ เดี๋ยว
หนูไม่ทำเพราะเราอ่ะเป็นสปอตไลท์อยู่แล้วเวลาเราแต่งตัวเราเป็นมาดามขึ้นมา เราเข้าไปเราไม่รู้จักตรงมาท้าทายชีวิตเรา
ขอเรียนเชิญ ท่านผู้บริหารโครงการฟีนิกซ์คุณธัญรักษ์ทิพยพรกุลผู้จัดการฝ่ายการตลาด
เราก็มองว่าเรา ลงมาธรรมดาเราไม่ได้แบบไม่หล่อ
มอบรางวัลด้านบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ
เราลงมาตัวเย็นมากรองเท้าสองร้อยบาทก็ไม่เคยใส่ต้องใส่ กระเป๋าของขายที่ไหนมันต้องเปิดร้านอยู่ เสื้อผ้าไม่แค่คลุมไม่อาจ
อ่า
จะคือเราเข้าใจแล้วอันนี้คือกระดูก
เราจะประกาศรางวัลชมเชยก่อนนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด
กระดูกแต่ถ้า
สองทีมนะคะ
มาเราก็อสุภะดู
รางวัลชมเชยทีมแรก
พระ หนูหนูบอกพระอาจารย์หลังๆคือ
ได้แก่
หนูมองอสุภะนะคะ บอกพระอาจารย์พระอาจารย์บอกดีได้กรรมฐานแล้ว ได้กรรมฐานดีพระบอกงั้นก็ใช้กรรมฐาน
ได้แก่ทีมจากวงลูกทุ่ง โรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์จังหวัดชลบุรี เดี๋ยวเชิญน้องๆรับรางวัลด้านบนเวทีเลยนะคะ และได้รับเงินรางวัล สามพัน บาทนะคะ รับเลยนะคะ อ่าชิดๆกันนิดนึงค่ะเด็กๆค่ะ ชิดๆกันเลยนะคะ อ่า อ่าเฮ้ค่ะอ่า โอเคค่ะ และต่อไปรางวัลชมเชยอีกหนึ่งทีมนะคะ ได้แก่ทีม ทีมอะไรคะ ทีมจากวงลูกทุ่งช่อดอกประดู่โรงเรียนมหันนภารามกรุงเทพมหานคร เชิญด้านบนเวทีเลยนะคะ
เอ่อวันที่สองที่พร้อมอุปกรณ์ สอง สองสาม
ได้รับเงินรางวัล สามพัน บาทนะคะ จากห้างฟินิกซ์นะคะ
เชียร์ใคร ก็คงเป็นอันสุดท้าย เพราะว่าอยู่ติด ติดผู้ชาย
ชิดๆกันนิดนึงค่ะเด็กๆค่ะ อ่าซ้อนหลังได้เลยนะคะ
ไม่ได้เชียร์ พระเต็มแล้ว
เฮค่ะเฮ อ่า ค่ะ และต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ จะได้รับถ้วยรางวัลจากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านชัชชาติสิทธิพันธ์พร้อมกับเงินรางวัล เจ็ดพัน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ วงลูกทุ่งโรงเรียนนาหลวงค่ะ เชิญรับรางวัลด้านบนเวทีได้เลยนะคะ จะได้รับถ้วยจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมกับเงินรางวัล เจ็ดพัน บาทนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาถึงช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น สุดท้ายแล้วเราจะมารู้แล้วค่ะว่าใครจะได้รับรางวัลชนะเลิศไป เดี๋ยวเราจะประกาศรางวัลชนะเลิศ แต่เราจะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะคะ และรางวัลชนะเลิศการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งพร้อมหางเครื่อง ประเภทเยาวชน ได้แก่ เดี๋ยวให้น้องๆขยับไปตรงกลางดีกว่าค่ะ เพื่อความตื่นเต้นนะคะ สาวก็ตื่นเต้นบีบหัวใจเหลือเกินนะคะ ได้แก่ วงลูกทุ่ง วงอะไรคะ วาย บี Band โรงเรียนโยธินบูรณะกรุงเทพมหานคร นั่นเท่ากับว่ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่วงลูกทุ่งโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดนครปฐม ค่ะจะได้รับถ้วยรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมไปถึงเงินรางวัล เก้าพัน บาทนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกๆทีมเลยนะคะ ยินดีด้วยกับโรงเรียนสิรินธรนะคะที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งไป และขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลชนะเลิศโรงเรียนโยธินบูรณะ ขอเสียงปรบมือทุกทีมเลยนะคะ เดี๋ยว ต่อไปเราจะเป็นการถ่ายภาพรวมนะคะขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านด้านบนเวทีเลยนะคะแล้วก็น้องๆที่ได้ที่ เอ่อ เดี๋ยวเทพที่สตาฟที่จัดนะคะ เชิญท่านคณะกรรมการด้านบนเวทีได้เลยนะคะ
ต้องไปดูรายการ